พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก โยเอลได้นำสารแห่งความหวังมาให้ประชากรที่มีความทุกข์และเห็นเพียงอนาคตที่มืดมัว โดยกล่าวว่าพระเจ้าไม่ได้ละทิ้งประชากร พระองค์จะทรงพิพากษาชาติทั้งหลายที่ทำการละเมิดต่อยูดาห์ พระเจ้าทรงรับรู้ถึงเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น และนี่คือช่วงเวลาที่สุกงอมสำหรับการจัดการ โดยมีภาพการใช้เครื่องมือสำหรับเก็บเกี่ยวข้าวและองุ่น ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งพระเจ้าทรงทำให้ผลิตผลเสียหาย จนทำให้ไม่มีอะไรเหลือให้เก็บเกี่ยวเลย แต่ในเวลานี้ทุกสิ่งได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ รวมทั้งมีชนจำนวนมากต้องอยู่ในหุบเขาแห่งการตัดสิน ซึ่งจะเป็นไปในวันของพระเจ้าที่ใกล้เข้ามา โดยจะมีเหตุการณ์ที่แปลกๆ เช่น ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อับแสง ผู้คนจะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่เปล่งออกมา ทำให้รับรู้ถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์จะประทับอยู่กับประชากรของพระองค์ การมีพระเจ้าทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มแข็ง ในส่วนต่อมาพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงการที่พระเจ้าจะทรงอวยพรประชากรในสองรูปแบบคือ การทำลายศัตรูกับการประทานสิ่งดีๆให้ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ดังที่พระคัมภีร์ให้ภาพของภูเขาจะหลั่งเหล้าองุ่นใหม่ น้ำนมจะไหลตามเนินเขา ห้วยต่างๆของยูดาห์จะมีน้ำไหล น้ำจะไหลออกจากพุน้ำในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยในขณะที่ประชากรของพระเจ้าได้รับสิ่งที่ดีๆ แต่บรรดาชนชาติโดยรอบที่เคยทำไม่ดีต่อชนอิสราเอล จะต้องเผชิญเรื่องร้ายในรูปแบบต่างๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เป็นประชากรของพระเจ้าคือ เขาทั้งหลายจะต้องถูกตัดสินลงโทษในเวลาที่ทำผิด และพระองค์จะทรงช่วยเหลือในภายหลัง เรื่องสำคัญคือ คนทั้งหลายต้องมีความวางใจในพระเจ้า และเขาจะดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนและรุ่งเรือง เพราะพระเจ้าประทับอยู่ด้วย แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เราคริสตชนต้องรู้ว่า สิ่งต่างๆไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องราวในอดีต พระเจ้านั้นไม่ได้อยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ไม่ว่าจะสิโยนหรือที่อื่นๆ พระองค์ประทับอยู่ในดวงใจของผู้ที่เปิดรับพระองค์ และพร้อมที่จะรักพระเจ้าและรักซึ่งกันและกัน เพราะเห็นแก่พระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราเรียนรู้ถึงความรักของพระเจ้าในเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อเราจะได้เข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้า ทั้งในยามสุขและยามทุกข์
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด